แม่นหยังเด้ บ่แม่นหยังบ่แม่นว่า ทราบซึ่งธรรมะอีหยังดอกแต่ว่าเห็นความสมัครสมานสามัคคี เห็นว่าพระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นมาเอาบุญเอางานเอากุศล ก็อยากได้บุญนำมาร่วมกันมาซอยกันคนละไม้คนละมือเพิ่นว่าวัดกะซอย บ้านกะซอยหมายถึงว่าไทบ้านญาติโยมกะซอยทั้งครูบาอาจารย์พระเณรพระสงฆ์องค์กสมณเณรกะซอยกันต่างคนต่างซอยกันเป็นความสามัคคี เกิดขึ้นแก่บ้านแก่เมืองแก่วัดแก่ว่าเป็นความดีงาม เกิดความสงบร่มเย็น บ้านอื่นเมืองอื่นเขาสิรบล่าฆ่าฟันกันเห็นบ่ประเทศนี้ยังล่ะกำลังรบกันอยู่นี่ซีเรียท่านนายก กำลังฆ่ากันยิงกัน มีอาวุธยุทโธปกรณ์ฆ่ากันยิงกัน ไปลบไปเลี้ยวกันผู้สินอนก็นอนบ่เต็มตาหลับพอหยังพอว่าย่านลูกระเบิดตกใส่เฮียน บ้านเฮาบ่มี บ้านน้องพ่อบ่มี คันที่ญาติแม่กับญาติก็เครื่องบินล่ะเพราะว่าเครื่องบินมันผ่านมาดู พออยู่ใกล้สนามบิน ผู้ใดสิไปกรุงเทพง่ายครับบ้านน้องพ่อไปขึ้นเครื่องบินสบายค่าเครื่องบิน900ค่าเครื่องบิน900ขี่ไปกรุงเทพเข้าเดียว บ่ต้องไปขี่รถทั่วยากเสมอบ้านน้องพ่อเป็นบ้านเจริญกว่าหมู่ เป็นหยังเพราะว่าอยู่ติดกับสนามบิน เอาละญาติโยมบัดนี้อนุโมทนา อาตมาในนามของคณะสงฆ์อำเภอธวัชบุรี มี หลวงพ่อพระครูอุดมธรรมจิต หลวงพ่อพระครูปัญญาสิทธิการ ท่าน หลวงพ่อพระครูวิจิตรชัยประสิทธิ์หลวงพ่อพระครู กัลยา หลวงพ่อพระครูกัลยาธรรมนุศาสตร์ จักสิคือบ่คือหรอกเพิ่นจำชื่อเพิ่นบ่ได้ จำชื่อเพิ่นบ่ได้ เพิ่นว่าอยากเป็นรองเจ้าคณะตำบลหนองพอกว่าซั่นแต่ว่าจำชื่อเพิ่นบ่ได้คือสิจำชื่อได้ล่ะพระครูกัลยาธรรมานุศาสตร์ และคณะสงฆ์ มื้อนี้มา ตรวจการคณะสงฆ์ตำบลหนองพอกแล้วก็ออกงานพระธรรมทูตมีศรัทธาญาติโยมมาให้การต้อนรับโดยการนำของท่านคุณพ่อ ประสิทธิ์จตุเทนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองพอกตลอดทั้งคุณพ่อกำนัน ตำบลหนองพอกพอ ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองพอกและ บ้านใกล้เรือนเคียงญาติโยมสาธุชน ทุกท่านทุกคนในท้ายที่สุดในการตรวจการ งานพระธรรมทูตในมื้อนี้ขออำนวยอวยพร อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย